เป็นรายเมื่อวานนี่คือว่าอันชงหาบอก่ได้บม่ได้ตั้งเฮือนเลยเศราบ่าว,ว,วานเลยเสีย <c oughs> ใจ <c oughs> ตัวเห็นเดนน้นต,ตากรำหน่วยเมื่อวานง่ายจริงหรอมม่ได้เฮือนบ่น้องจอย <c oughs> ปลุกใจยันเทมโบเล่อ่ายันเทมโบเล่เป็นราความรู้สึกวันเย็นเมื่อ ผ้วพ้นกตกเลยบร่ได้ตัง้งเสาเลยแต่กระสีเวาคลิปนี้เป็นคลิปสุิท้ายเนาะ<ล>อ่าอีพีเบถร์ทั้งม่าเรื่องอันไอเรื่องหน้าเกลอเรื่องขาเรื่องน้ำนี่นะ<ล>หน้าน้องจ้อยค่ะสรุปได้นี่น้องจ้อยซีไปเกี่ยวเอาบอกเขาสวัวนรณอะไรเ<ล>ขาเจ้าหาเขาอยู่หน้าจะไปเกี่ยวเองบอกสวุวรรณเนะี่ยเซลให้แม่โดน เอาให้แม่เบิดบ่อัวรเด้อเลยม่แม่เบ็ดอืมใซนแม่เพิ่นเกี่ยวเบิดเลยโดยอ๋อตัดสินใจขักแล้วโดยอ๋อให้เพิ่นไปเกี่ยวเองเพิ่นโดยอ๋อมอบหมายเพิ่นเบิดเลยเนาะง่ายค่ะเให้งานของเพิ่นเห็ดเป็นงานประดิษ่นจะ้องมอบให้เพิ่นเ็ดเกี่ยวเลยโอยจนกว่าเพิเห็ดดำต้องเจอกับเพงงานน้ำโพแก้วโดยเพราะ ่นเห็ดบ่อสาร่วงตัวดำต,นดำนดำต้นดำผนกระดำกตะลูกผลดำดำผลดำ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 อา่นเพราะว่าตนตัวใหญ่ยังเป็นต้นข้ออาอนี้อ๋อ้าเนื้อสีแ่งฟันยุ<อ>่เ่นว่วจาเป็นปันไห้พ่สมัยหน่อยเรื่งว่ามูลมลดของน้องจ้อยอหน่อยเห็นไหมเว้า้าหาต้นที่ว่าไปเบิง้งนั่นนี่หายัางโบมเมนเนาะโบแม,มนของน้องจ้อยพีมมนย่น้งองเเนาะ บ่แม ah. ah. ่นของน้องจ้อยอ๋อที่ว่าต้น12ไห้ฮะเออเป็นของอาเราอ๋อเออเห็นเห็นสิได้ก็ได้แต่ให้เดียวแหละขจยตัวให้ให้ใ่หัตัวเป็นให้งานขจเป็นปกติช่จนย ไม่บันทึกกาอยู่ทางผีบ้านนี่พี่น้องทางเฮือนทางซานของพ่อแก้วเพื่อนพี่น้องเลยแหลกกระวอเสีออกเมือนะ่อน้องเนะพื่องเนาะนะพอดีว่ามีเรื่องนะมาเบาหน่อยหนึ่งพี่น้องเนาะมาเด้น,นบิดกับทักทายสบายดีสบายดีสวัสด,สดีพ่อแม่พี่น้องเอฟซีเบิร์ชูโฮสุคนเบิดสมองสูงบอ่นเด็กพี่น้องเด้อวัดสู่ภายในและก็ต่างประเทศเนาะเป็นะยินดีตอนหับเข้าสู่ช่องยูทูบน้องตุย้ย ปันสุกอีกแล้วพี่น้องเนาะโดยพี่น้องเอลยหลังจากที่ว่าน้องสาเข้าไปาทางบ้านทางเฮือนน้องดาวน้องหลาเพื่อนเนาะที่มันนี่ที่แรกว่าเสีออกเมื่อแล้วพี่น้องเอลยแต่ว่ามีเรื่องอยากเอามาเบาๆได้หนึ่งพี่น้องเนาะว่าเมื่อวานนี่กัที่แรกว่าสิได้ย่อซาเพื่อนน้องจ้อยแหละพี่น้องเอลยแต่วปันนี้บ่ได้ย่อพี่น้องจ้อยเพิ่อนส่งหาหน้องตุ้ยพี่น้องเอลยเนี่ยเพิ่อนส่งหาหน้องตุ้ยแบบเป็นว่าโอ้ยตุ้ยเอ้ผมน่าอุกใจเด้อพี่น้องเนาะ เงินกับวาซิเล่ใบไบกับเบลเล่ครับเนาะปรได้ย่อครับเงินกุูกใจเนงวันก็เป็นทรงคิมไฮมาหันไบานิพยเนาะฮันไซกับปอเพื่อนเ็นเนกะให้กำลังใจเพื่อนทั้หลาี่เลยเนะแอ้วหรือดอกันไซกับวานในมัน้สิมาทามเพื่อนอีกท่านึงเรามีหลายเรื่องอยู่เนาวทามเพื่นเดี๋ยวเขาไปฟังนํากันเนาะมีเรื่องยังไงนเข่าไปกัน ตนแล้วางเร่หัวพี่น้องเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เพื่อเป็นกำลังใจน้องต่ไปนะเนาะที่สำคัญกับเบอร์โฆษณาทางใตเนี่ย่าองบ้น้องแต่วันนี้เขาไปหาทางหากแก้วนั่งไ่าสีรเนาะสบายดีเด้อการถอยทองเอาใช้ไปเกี่ยวข่าวแล้วเดี๋ยวบอกเอ่มากินข้าว เกี่ยวข้าจะพพน,นอโอีอ้ยเข่าเสพนเกี่ยวข้าว,สาวสเสพนนะต่างกล้องก่อนไอ้วานนี่เปียกบดบ่อเข่าคืออะไรนะบัดทันเกี่ยววานนี่ถูกเกี่ยวถูกเกี่ยวแล้วไปไปวกวนันอจ้าวันแดดจะออกตากเลยสปันปกท่านเซย์บ่อวันนี้ครับบท่านเปียกอยู่เปียกอ๋อตอนนีกก้คนตกเกลือจังไปอือ คือสีหลายคนอยู่เนาะในบ้านนี่นเพื่ <c oughs> อ,อเห็ดบานนี่ <c oughs> เดี๋ยวเอาอะไมาอีกเนยนี่บ่อยเหยเส็ดหมดบ้านเกี่ยวเกี่ยวกับ,บยัดเกี่ยวยัดพุนตกแห้งแต่มันบุ๋เท่าเกี่ยวแบบนน<ด>ยันยันเนาะเกี่ยวระบาดระแรว่งอะไพหมน้องพี่นอ้อง<ด>เยสเกีต็ปลาย,ยก็ยัดพุนตกลงมาคือแบบบ้านซื่นนี่เนาะแห้งอย่งนี้ปั่น สีได้ต่างเนาะสีสีเขาเปียกเหนได้เนาะอ่าพอดที่มันหนามันอับบนเนาะเอินปั่นหรือเอินสีปั่นกับอีแอมหนึ่งแล้วว่าปั่นกับปั่นกับแบบเขาเกี่ยวมาแล้วเลยจังปั่นแล้วว่าสีกับบัดเขาปั่นแล้วเขาก็จะมาสีแบบนี้เห็นบอกส่วอันเดียวกันบ่กงตสดงตัวอย่างเลยเนาะชีเพืองอ่าชีเพืองเอาบากเขา เอามันก็ทิมถิมเขาเขาไปคืนุงฉีเขื่อนแต่ว่ามันมันยังกินบะไ้กินได้ก็ได้กินได้ยุ่ยแสิกินเทลเม็ดเทลเม็ดนะเนาะแต่จะดูว่ะอะไรไปกินลายกันยิงท้องอีกเล็บป่านนี้กันกินกันนะเนาะเอาป่านนี้นเนาะมาเขาเรื่องปาดนี้ในบ้านนิวาซีได้ตั้งเสาก็ไปตั้งซ้ำเลยอือกับมือ คนตกเห็ดไห้เชียเปียกเชียงานหลายอย่างวานนี่เนาะ <ừ od> นับแต่ข่าวน้ำพี่น้องเลย <sk ill> อ่าเสีย <sk ill> หายมดเสียหายหลายอย่างจงัางเนาะเพื่อนน้องจ่อยก็เสิได้ตั้งกับบริตั้งซ้ำเป็นอะไรเมื่อวานนี่คือว่าอันชงหา่บริบริตั้งเพื่อนแลเฉาว่าวานนี่เลยเสียใจ ตัวเ็นเดนน้ำต,ตากําหน่วยเมื่อวานง่ายจริงหรอย่าไได้เฮือนมน้องจอยโุ<ล>ยกใจยันเทิมมาแล้วป่อ่ายันเทมมาแล้ว่ะเป็นไรความรู้สึกวันเย็ยนเมื่อผู้ว่าพ้นตกเลยบริตตังเซ้าเลยเนะี่ยบเอกเอฟซีดูฮะเป็นอะไรเมื่อวานฮะ บียดไม่ด้เบียดคนตามตามกุเกณฑธรรมศาสตร์เนาะโดยเบี้ยงก็ได้มันมันตกมากระยุดก่อนนี่มือแดดอเลยโดยมันจะได้ตั้งกันมาได้ตั้งเนาะโดยแต่ก็ได้แล้วอยู่ดอกเนาะวันนี้สุพันชงหาคอยขคนลาเป็นยางว่ะน้อยยันเทือนเบลเล่คนว่ะอุ้ใจยันเทือนบ่แล้วตุไซเอ้ยคนว่ะ ภาษีได้ต e ั <teaching. S 1> ้งกับบได้ตั้งที่เท่อพนักมันใช่พนถามมาโดนบัตรชีหอดมือพนพนมาตุกห้ามเนาะแบบว่ามือหอดมือไว้ง่ายกันคือหยุดตัวอย่างว่าครับข้าสซีไปซื้อหลุดนะพี่น้องเนาะบัตรมือซิไปซื้อเวลาพนปิดห้านเสียใจเลยเหรอตั้งใจไว้ข้างในว่าซิไปซื้อหลุดบัตรมือซิไปซื้อเรลาพนปิดห่านนะแต่การ อันย yeah. okay. so? mm ัง hmm. ส mm ิได้ตั้งอยู่ดอกเนาะมือมือได้บัดนี้พ่อแก้วแม่ใส่วันอาทิตย์วันอาทิตย์ทิศหน้าใช่คเด่จอแล้วเอาแล้วเม่บจอนแล้วก็าเลยอ๋อคือคือได้ละตั้งเดือน12อืมตั้ง11โดยงามอยู่2อืมเพราะว่าอันวันศุกร์บ่คือเดือ่จอนที่วันศุกร์เนาะที่1ถือวันที่1เดือน12เลยพี่น้องเอ้ยงาม บุญจัวนี้กับุญนี่แนี่เนาะมีแต่บุญนี่เดอนสิบเอ็ดเนาะเดนสิบสองบุญบุญจ้าวไปเดอนสิวันที่หเดอนสิอลาลกได้นี่อ่าถอกฟอย่งเนาะาคืเดินสิ็ไปหอดเดอนสิบสองเลเดอนเดอนันของนัทางศาสนาพุตมันเดอนสิองเดยวเราดยนสกุเลยเป็นเดินสิเอ็าสิสากุล เดือนสิบสองนี่ก็ย่อยบุญนั่นบุญนี่แล้วเนาะนี่ก็บุญคือกันนี่บุญช่งเฮือช่วงนี้เนาะช่วงนี้บุญช่งเฮือแต่ละบ้านแต่ละบ้านเป็นไงแต่ละบ้านแต่ละเมืองอ่าแถวนี้นี่บุมีบ่เพิ่อนบริจัดบ่บ้านบริจัดจะบุญเข้ามางานลอยกระทงลอยกระทงกับบริจัดาะว่าบุมีพระอาจารย์นั่นฝาจัดจนโซ่่วเหนือมีอยู่ เรองเเนงม่ดีคนาค่บ้คบองแต่บนนี้มีเรื่องนึ่งพี่น้องเนาะเรื่องเอฟซีท้ามพม่าพี่น้องเลยน้องแซว่าที่แรกกับว่าซีบ้าเลยแต่กระซิเว้าคิปนี้ป็่คลิปคลิทายเนาะอซบนท้าม่าเรื่องอ ไอเรื่องหน้าเกลอกเรื่องขาวเรื่องน้ำนี่นะาหน้าน้องจ้อยนะสรุปแล้วนี่น้องจ้อยสีไปเกี่ยวเอาบอกเข่าตัววันได้ไรเข่าเจ้าหาเข่าอยู่หน้าจะส่ไปเกี่ยวเอาเองบอกควรเชี่ยวให้แมย์เมกับมึเชี่ยวให้เมยโดนเอาให้แม่เบิดบอกควรได้ไรให้แม่เบิร์ดเชียวให้เมย์พันเกี่ยวเบิดเลย อ๋อตัดสินใจคัดไปหรอลยอ๋อเพราะว่าน้องจ้อยก็อยู่อยู่ใกนการค้องของพ่อแก่ได้ตาฝนก่อยให้แม่เกลียวเลยเพราะว่าให้งานของฝนอืมเกจีเขาโทรศัพท์เลยรับโทรศัพท์เลยเด้ออ้าววันนี้นอกเนาะกี่นี่รับโทรศัพท์เลยกี่นี่ห่นอ,น,หอนั้นน้องจ้อย พ่อแก้วดูและบึงแยงโดยโดยต่อเลยบา้านนี้คือพี่น้องจ้อยนี่กัดข้นกับพ่อแก้วเลยเนาะเรื่องการบึงแยงดูแลพี่น้องเลยก็เลยว,ว่าให้แม่นี่เกี่ยวเบิดเ,เลยขขาวนี่โดยให้เพิ่นไปเกี่ยวเองเพินเ่นหม้อใหมเพิ่นเบื่อเลยเนาะง่ายกะับงานนของเพิ่นเห็ดเป็นงานเพิ่นเ็ดจะต้องหม้อเพิ่นเล็ดกแกยวเลยจ้อยกับบุญเดชเห็ดดำ ต้องเจอกับเพรงานน้ำพแก้วโดยโอ้เออเพินเห็ดบ่อสายสวงตัวดำตัวดำเพินกระดำแต่ลูกเพินมาดำโอ้ดำดำอาเพินเพราะว่ากินด้นตัวใหญ่กายังเป็นนกอ้ออยู่โอ้นอ้อคองบัทันเดียวกับกินคำวิสิทธแท้มำวิสิของน้อจ้อยโดยโยแต่น้ เบ่งปันอยู่เพิ่นว่าจักเป็นปันให้พสําใดน้อยเรื่องว่าุมรดกของน้องจ้อยน้อยแต่ว่าหน้าหาต้นที่ว่าเบิ่งนนี่หายังบ่แม่นเนาะบ่แม่ของน้องจ้อยพี่น้องเอ้ยเนาะบ่แม่นของน้องจ้อยอ๋อที่ว่าต้น12ไห้ค่ะโดยเป็นของอาเราอ๋อเห็นแม่เห็นสิได้ก็ได้แต่ให้เดียวแหละของน้องจ้อยตัวให้อันให้ใหญ่ันาว่าเป็น เป็นเฮงงานของโกนองจอยเป็นกุคุดรุชาด้อยนะแช่จริงโดยโอ๋อเห็นได้ก็ได้หายเดียวแหละวม<อ>ู่ดวงจอยจได้เหนือก็ยังโบน,นิ่ง้ย่งยังกขคุดมาชิได้อ๋ออาซิบอาซิบป่อโดยเงาิได้ถ้าเล้วเวียก่งานบอย่างจ,าจาังชีลมกันอีกทีหน, er นึ่งเนาะ วันที่หนึ่งใครอรอเบิ่งว่าสิไปได้สำับได้โดยวางบนเด่นหกปีหนาเด่นหกปีสัมภาระโดยยำยำ,ำจะลงใหล้ลงหน้า่นสิวางไว้ได้<อ>ดจางอาเพิ่นคือปา้าเพิ่นนะี่เนาะโดยป้าป้า่นเองอยู่บ้านเดือคือว่าไดี๋ยวมาบา่าวลำตลอดแต่อาอาอาคนนี้ก็เคยมาเว้านดำโดยก็คเคยมาเว้า บมอบ่กเคยมาผักมาฟังนํามีแต่ป่าอยู่เป็นเดือบ้าเดือนเดือนวันวันมาขึ้นเหมือนกับมามามาผักเป็นไรอันวัดจ้อยร้านคนนั้นอยอยู่สบายบ่บริเจ็บบริไขบ่เาคนก้าวตามข่าบอกอะไรบอกเคยบอกไปถามบอกถามคนจริงอ่ะอาผู้ที่ยนไปหาเงินอ่ะบ่อกไปถามไปถามว่าถามไปได้ลุงอันจ้อยสบายใจสบายดีอยู่บ่เนาะ ยถามจ้เครือถามข่าวแต่ผู้นั่นอยู่บนเดือเอื่อยผูโพนเี่ฝากว่าฟังตลอดอเห็นหนาอย่างไรมิตะผักขอผักก็ดีใจมุกดีใจนำผลฝากฝากผนดีใจนำพิ่นเนคยโอ้เลยโอ้โอโอโอโลมนำตลอดว่า่นการดูแลของคือผององดูแลน้องจอยนะดูดูแล,ลตรงถามเขาก็ด,ดีมุกดีใจ ผูกควรถามเทากับอุกเลยแมนญาติเนอเป็นหางเป็นหนี่งาเพิ่อนได้เนอแจักเพิ่นจะขึ้นไปได้กับเขาเนอลูกญาติพี่น้องเพิ่นถามเนาะเอาฟูทีเลี้ยงดูเอาก็มีกำลังใจต่อนเนอทีก็ฟังเด้อเดี๋ยวเนาจะทนเพิ่นอเอาฟูทีเบิ่งแง่กับมีกำลังใจขึ้นครับพี่น้องอ่าเพิ่งชิวแมนลูกแม่ล้านเทากับควรผ่านมะเมาเทาก็ ียงดูหักแพงไงเนาะ<ด>หักคือลูกแท้ๆแหละพี่น้องเอ้ยอืมนี่แต่ว่าทางเฮือนก็ถ่ายประมาณแหละวันอาทิต,ตย,ย์พี่นอ้ <c oughs> าาอง <c oughs> เ,าาเอ,<ด>อ้ยเนาะคันว่าบ่มียังผิดพลาดน,นีอีกเนาะโดยบ่ต้อพลาดกเดแพนอืเใหม่บ่เข้ามาเนาะโดยเอา่นวาหมดหมดมื้อนี้มบ่เป็นได๋โอ้สาวะเพิ่นเกี่ยวข้าลาย นาไข่ด้วยเขียวเขียวเขราเขาคนล่มแล้วมันงามโคตรบ่มนนน<อ>นันมันฟุกจนหลับโอ้ฟุกจนแล้วมันจะล่มส่นมันอ่อนอ่อนเพียลงมันเริ่มเหี่ยวเนาะเป็นไงฮะคือเขาคนคงพอแกเองไงยังพอดีเกียยเ่ยวอ๋อพอดีเขียว,วามืน่น มือนี้ก้าวเล้วมืออื่นว่าจิออกพิเกี่ยวโอ้โหก็มือนนี้ก้าวเล้ยวเดี๋ยวโดยตุไซบอกว่าไปเฉยเด้อเนาะยังลายบ่ยังลายแล้วมันเกี่ยวทุงหนึ่งมือเกี่ยวจะกี่แต่ตุไซระวังเลยจะทงเข่าเข่าช่องถุงโอ้แต่ตอนนี้แดดแห้งเทพี่น้องเนาะเมื่อกี้นี่ยังพ้นจากตกอยู่ว่าปัะนี้นเพิ่มแดดหนึ่งเนาะอ่าอย่าว่าน้โฝดไปอีกจังหน่อยนึงเดี๋ยวเดี๋ยวถุงละเ้อย ชงละน้อยมันละลายนะออ๋เต่าปีนี้ได้จะไขอะไรจะสอบประมาณ 7, เจ็ดแปดสิบเลยอ๋อกุ้มบ่กุ้มบ่กินเต่าปีกุ้มโย่เห็นเห็นบริยูกินนะแต่ไปเห็ดเบียกตลอดอล <ะ S 2> เนาะเดียกตลอดล<ะ>อ่ะคะแนนวัดตั้งไปกินอยู่แต่เฮือนมึมีเบียกเห็ดนี่โย่ยันบอกุ้มอยู่เนาะคือเคือนคือส่วนที่เนี่ยไปเห็ดเฮือนกับเฮือนแม่จอนกัน สามเดือนเนาะอ่าสามสี่เดือนผู้จักเนาะสี่เดือนก็บปนีกับเออประหยัดไปเดลยดนขับเครื่องเขาเรียกได้ถ้าเอากับมาสีเยาอยู่เโดยว่าช่วยช่วยกันเนี่ยโดยงบงบซื้อกับบหรา่งบเสร็จแล้วสอบชงสอบว่าก็นจะเล่นเนาะบอลเขาช่วยช่วยกันน่ะเห็นจีกินน้อมีจอนเพิ่นกับบุมมีพิ่นเขาซื้อเพิ่นกันอ่าแทนพิ่นยังบุกุ่มกินเนาะยังบุกุ่มเลยช่วยกันเถอะแม่บอลเราไม่จอนก็ช่วยกันเด้อว่าเอากับ กันช่วยกันด้วยโดยมีเงินเงช่วยๆกันด้วยเขาเขาเปก็ภูมีอยู่โดยจะเป็นเมาเสียวด,ยดยอยอ่ะพี่น,อน้องเยเนาะกสรุปแล้วน,นี่คลิปนี้นี่น้องกุ้ยไส้กับสีว่าวเป็นคลิปสุดท้ายน,นะพี่น้<ด>องทีเกี่ยวกับอ<ด>่าทางแม่น้องจ้อยแล้วก็เกี่ยวกับให้หน้าตาก้าเนาะด,ดออย่าเพราะว่ามานันกะ น้องจิตน้องจ้อยตัดสินใจขักแล้วเนาะว่าสีเข่าเนี่ยให้แม่เกี่ยวเอาเบิร์ดเลยว่าเอาจากสอบเลยเนาะเพราะว่าได้กับเพิ่นกับบริหารคือเฮาเนาะคือน้องจ้อยก็ยังว่าพอหาอยู่หากินได้อยู่หนะเนาะมีเวียรเหตุงานทำอาพี่น่อยแดดแห้งก็รีบบาทดีบาดสีมากก็มากบาดเดียวแดดอย่เนาะบนห่มก็มีชั่วโมงก็บนอยู่ดีกันนาจ๊ะปะพออยู่นี่โวิทรศัพท์ก็มันสีฮอดแน่พี่น้อยเนาะ เอาไปดีกว่าเป็นกำลังใจให้น้องจอยสูยๆน้องจอยเด้อเดี๋ยวตีต่อไปไัเนี้พี่น้องเนาะใส่กับเซเลคอตโตจบคลิปได้บาทนียพี่น้องเลยเนาะสิบแปดนาทีเป็นยังดอกผมโดยเดว่าเอาเน่แล้วพี่น้องเฮาสบารดีเด้อเด้อโบว์ไปเบิ่งนว่เกี่ยวข้องนิดหนึ่งนอะโอ้โหเป็นยังดอกให้ผูกเยวซูมให้เบิ่งก็ได้โหพี่น้องเนาะโคตรลายพี่น้องเข้เนลาะอ๋อเด็กคนเลื่อนเพิ่์นบอน์น อืม um ได้ก่อนคือร้อยคนก่อนคือก้มหลายเดินฮะเดินโอเคเด้อพี่น้องเด้อเนาะสำหรับทีเอฟซีธันใดทีทามเข้ามาแล้วเนาะน้องชายตาทามแก้วบนให้แล้วคือน้องจอยก็ตัดสินใจเขาแล้วเนาะทามกุญแจข่าวที มีในนาพันไห่แม่พันเกลียวเบิร์ตพี่น้องไอ้เนาะการดีคือการพี่น้องไอ้เนาะคือน้องจ้อยพันกายังบ่มีอะไรยังเพราะว่ากินอยู่อาหารจันจินกันนี่อยู่กับพ่อแก้วเบิดแต่ละมือแต่ละวันพี่น้องเนาะคือแม่พิ่นกายังได้กับพิ่นก็ยังเป็นแม่เฮาหนาเป็นเนาะสีดีที่สว่ากับแม่เฮ้าหายเพิ่นเข่ามันกับโมเกิลซิปสอเนาะพี่น้องเอยกันว่าได้เนาะ โดยโอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็บเขอลาไปย์พี่น้องก่อนทุกปอที่มาเทิร์นเรืองท่ามีทางว่าพิพชาประการใดก็ตกับขอโทษขอไปลายพี่น้องเนาะโดยนะขอขอบคุณขอบคุณแขวยพี่น้องเอฟซีเพื่อคนที่เข้ามาชมคลิปของทรายจนจนจบเนาะถ้าว่ามีบุกผู้ใหญ่จะบุญทันได้เด็กชายเรือาอ,อ,อาทาำน้องจ้อยติดต่อหนอนทุไซได้อีกนะเนาะทุไซกันกกดีเป็นสะพานบุญให้คือเก่าพี่น้องนเลยโดยท่าน,นี้ขอกล่าวว่าสบายดีสบายดี